The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
ครับผมชื่อเด็กชายภกรทิพพาย นาสะชื่อเล่นชื่อเจแปะวันนี้นะมาดู อินทผลัมมันเยอะครับ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ส่วนอินทผลัม UDON PARK ครับ
ครับผม เดินทางมาไม่ไกลเลย ต้นอินทผลัมต้นใหญ่ไหมคะ
บัว คือต้นใหญ่สิครับ
โอ้ต้นใหญ่
โอ้ย
<laughs> ลองเอามือแตะดูสิจับเล็กๆนะ ว้าวว้าวต้นมันเป็นยังไง โอ้โห โอเค ลูกสีเหลืองเลยเนาะ ลูกสีเหลืองเลย โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย
เ
<laughs> ไหนชาร์จพลังยังไงคะ ชาร์จพลังที่นี่ยังไง
หัวบวก หัวลบ
โอ้โอ้
โอเค คิดมีไฟ
อินทผลัมครับ
โอ้ไหนคะต้นอินทผลัม
โตโตโต
โอ้โห
โตโตโต
โอ้เขาหุ้มไว้ทำไมคะลูก ป้องกันอะไรคะ อ๋อป้องกันแมลง
แมลงมันไม่ตอม
โอ้แมลงจะได้ไม่ตอมใช่ไหมคะ คุณพ่อก็อยู่ด้วย โอ้พ่อพามา ดูสิเขาห่อไว้เยอะเลย
โตโตโต
โอ้โห
โตโตโต
โอ้โหเตอเตอเตอ
เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลากันต่อดีกว่าครับ
โอ้ตรงนี้ก็มีเจแปนดูสิ โอ้โห
เห็นไหมพวงใหญ่ไหม
พวงใหญ่มาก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 
แม่
พื้นที่เยอะมาก
ครับ
ครับผม
เราไปกันดีกว่า
ค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ อร่อยเหรอเปรี้ยวไหมหรือหวานหวาน
หวานหวาน
หวานมากไหม
หวานหวาน
โอ้โหโอ้โหหมุนติ้ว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 เลย
มันจนหนูเป็นดอกคำ ทองลีแล้วก็ สีแดงค่ะ
โอ้มีทั้งสีแดงด้วย
เดี๋ยวเจ๊ไปตามพาไปดูสีแดงกับสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลือง ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ซักลูครับ
โอ้
จะเป็นสีแดงล้วนเลย ส่วนอันนี้จะเป็นพันธุ์วาฮีเป็นสีเหลืองครับ
อืม โอ้เจแปนซื้อแบบไหนไปคะ
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้
แบบสีเหลืองใช่ไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยสิครับ
หวานไหมครับ
อะไรสิ
หวานสิครับ
มา
ชอบมากไหมครับ
ชอบมากครับ
โอ้ ย
<laughs>
สงสัยต้องให้เข้ามาทุกวันละ ฝากไปแนะนำเพื่อนๆให้มาด้วยนะ
อาร์ต
คร
ครับผมั
บ
เดี๋ยวเจไปตามพาไปดูบ่อปลาครับ
โอเคได้เลยค่ะ
เขาทำอยู่นะครับ นี่ครับเขาลองทำอาหาร ลองทำที่ปลาครับ
ทำบ่อปลาค่ะ
เขาทำบ่อปลาครับ
ค่ะผม
เดี๋ยวจะไปพาไปดูที่ยังนกครับ
ที่รังนกเหรอคะ
นี่ครับ
โอเค
เห็นนะครับว่าเป็นที่ยังนกแล้ว
ตรง ค่ะตรงไหนคะที่เลี้ยงนก
นี่ครับ
โอ้อันนี้คือที่เลี้ยงนกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณลุงใจดี UDON PARK พาเจแปนดูนกด้วย ว้าว
ไม่ต้องกลัวไม่จิกอ่ะ
ใช่เหรอ เข้าไปไหม
<laughs> เข้าครับเข้าครับเป้ต้องปิดด้วยนะคะ โอ้
แตะหน่อยนะครับ
โอ
โอ้โห้ นกกระตั้ว
เดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมา
นกกระตั้วร้องอ่ะ
เดี๋ยวก็ลงมา
โอ้ โอ้เจแปนมาแล้วมาแล้ว ว้าว ว้าว อืม สวยไหม โอ้โห
เชื่อด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ดีใจ
มันนุ่มนิ่มเลยมันเล่นนะ
เดี๋ยวให้เขาเกาะบนหัวไหมเกาะได้ด้วย ลองไหม
ลอง
เอาเหรอ
ลอง
เอาเอาเอา ว้าวโอ้โหเจแปนมีนกเกาะบนหัวด้วยโอ้โห
เออ
<laughs> ตื่นเต้นเลยเจแปนจะไปจับนะลูก คุณลุงเก่งเขาชินกับคุณลุงแล้วค่ะ
มันไม่คุ้นมันจิก มันชอบ
ว้
มันเชื่อมันช
สองตัว
าว
อบหยอก
ไม่จับดูดิ
เอาแม่ถ่ายรูปให้ค่ะลูก
ไม่จับดูไหมโอ้สองตัวเลย
คุณลุงจะทำที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวเหรอคะ ว้า
บินบนหัวจับบนหัว
ย <laughs> โอ้เจแปนโชคดีมากเลยนะลูก โอ้อุ้ยเขาไม่ชิน
มันหยอกอ่ะ
เอิญหยอกเขาไม่ชินกับเราลูก
มันหยอก
หนูดูห่างๆกันได้นะลูกเนาะเขาหยอกเจแปนค่ะ
เอามา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ข้างบนก็มี อ๋อทำไมจะเป็นเริ่มหลบล่ะลูก ทำไมเริ่มหลบล่ะคะ
ก็มันบินกับมือเจแปนเมื่อกี้อ่ะ
ชอบตัวไหนครับชอบตัวไหนครับ
อ๋อ
ภาพตัวนี้นะ
ครับ
<laughs> สวยเนาะ
มันหยอกอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> โอ้สวยมากเลยสวยมากเลย
เฮ้ย
โอ้โหสวยมากสวยมากขอบคุณครับ
นี่มันเป็นที่ท่องเที่ยวหรือสวนสนุกกันเนี่ย
อืมอาจจะเป็นเชิญชวนให้มาเที่ยวหน่อยค่ะ
มันต้องเป็นสวนสนุกเนี่ยมาเที่ยวกับเจแปนนะครับที่นี่มีนกเข้ามากับเจแปนได้นะครับ
ครับมีอินทผลัมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ้โห
อ๋อ
แล้วแถวนี้ก็มีทรายด้วยนะคะ
ครับ แล้วอินทผลัมที่นี่อร่อยไหมคะลูก
อะไรครับ
อร่อยมากเลย
อ๋อที่เจแปนบอกเมื่อกี้ไงล่ะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ เจแปนดูหนังคุณลุงกำลังจะจีบละ กำลังจะจีบนกแก้วมาคอละ เห็นไหม <laughs> สวยมาก ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลย เขาเชื่องมากเลยลูก เขามองของเจแปนด้วยนะ เขาเล่นของคุณลุงเห็นไหมเนี่ยเขารัก
จับดิ
อื
จับดิ
ม อืม อืมอืม
อาหารเม็ดใหญ่
อันนี้ เม็ดผลไม้รวม
ไม่ผลไม้รวม
ครับครับ
ครับพี่โทสก็เลี้ยงนก
อ๋อ ครับ
<laughs> คุณเห็นนกอะไรบ้างคะ
เจแปนเห็นนกกระตั้วแล้วก็นกแก้วมาคอ
นกกระตั้วเป็นไงคะหันหน้ามาหาคุณแม่
สีขาวๆครับนกกระตั้วครับ
นกกระตั้วสีขาว
ใช่ครับนั่นไงครับ
นกแก้วมาคอสีอะไรคะ
สีนั่นไงครับ
โอ
ข้างบนครับ
้ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลย
เจแปนอยากมาที่ สวนอินทผลัมตลอดไปเลยเย้เย้เย้
เหรอคะสนุกไหมคะ
สนุกเพื่อนมีนกด้วยค่ะพี่
วันนี้ได้เห็นอะไรบ้างคะ
นก
แล้วก็อินทผลัม
อินทผ ลัม
ได้กินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อร่อยไหมคะลูก
อร่อยครับ
เหรอคุณลุงใจดีไหมคะ
คุณลุงใจดีพาไปดูนกด้วยครับ
เย้
Cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.